สวัสดีครับผมดิวแป๊บเดียวนะครับวันนี้ก็ มา สอนขับรถนะครับ จากน้องไม้ คน
สวยทั้งวันฟันไม่แปรง
อ่า เรา จะไปสอนขับรถกันนะฮะ ไปดูว่าการสอนแฟนขับรถเป็นยังไง ไป ตามไปเลย
Five minutes later.
ตอน
เฮ้ยไปไหน ไปไหน
อย่ามองอย่างอื่นมองทางขับตรงเข้าไปข้างใน ไปเลี้ยวเลี้ยวให้ดี หักให้ตรง อ่า เออน่ะขับตรงเข้าไป คือดูพวงมาลัยไว้ปล่อยตีนจากเบรกเลยก็ได้ อ่าแล้วค่อยค่อยค่อยเติมคันเร่งค่อยๆลองเหยียบก่อน อ่าถ้ารู้สึกเออยังไม่ต้องเหยียบคันเร่งถ้ารู้สึกว่ามันเร็วเกินไปก็ชะลอด้วยการเบรก อ่า ซ้ายไป อ่าซ้ายไป ค่อยๆปล่อยไปก่อนให้มันวิ่งไปเรื่อยๆ ค่อยๆหมุน ถ้ารู้สึกว่ามันเร็วเกินไปก็เหยียบแตะเบรกช่วย หมุน
เดี๋ยว
พวงมาลัย อ่าค่อยๆหมุนเลย อ่านั่นแหละ ค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนใจเย็นๆอ่าตรงไปนู่นตรงไปนู่นคืนพวงมาลัย อืม
อ๋อให้วนใช่ไหมวนนู่นใช่ไหม
อืมอืม
วนเขายากวนนี้เลย
อ่าตามใจ อ่าวนไป
นี่ผัวเที่ยว
อ่าตรงไปนู่น ตรงออกไป แล้วออกซ้ายแล้วไปวนที่วงเวียนตรงนั้น อ่าวนเมื่อกี้วนซ้ายไปแล้วไอ้ยวนขวาไปแล้ว อ่าวนขวาวนขวาก่อนไปเลี้ยวทางนี้ อ่าค่อยๆใจเย็นๆวันนี้เอาเดินหน้าก่อน อ่าวนเดี๋ยวเดี๋ยว กะเรากะแล้วดูดูกระจก ดูพฤติกรรมคนขับรถใช้รถใช้ถนนคนอื่นดูเพื่อการดูกระจกซ้ายกระจกขวา เลี้ยวไป ค่อยๆเลี้ยวเราค่อยๆเติมไปรู้พอรู้สึกว่าเอ้ยรถแม่งตรงแล้วอ่ะค่อยๆอ่ะค่อยๆเลี้ยว อ่ะ ไม่ต้องเก่ง อ่ะตรงเข้าไป ครับหักพวงมาลัยให้ตรงพยายามดูถ้าบนถนนจริงๆจะมีช่องจราจรเราก็ประคองตัวเองให้อยู่ในช่อง มันไม่ยาก ถ้าเราไม่หัดมันก็จะไม่เป็น เป็นไว้ดีกว่าไม่เป็น ลืมนะฮะลืมสอนให้ดึงเข็มขัดลงก่อนนะฮะต้องขออภัยด้วย ไปวนวนขวาวนขวาหักขวาเลย
วนเลยเหรอ
หักขวาแล้วก็ตรงไปแล้วค่อยไปวนออกซ้ายมา ถ้ารู้สึกว่ามันเร็วก็แค่เบรก ไปให้สุดแล้วก็วนกลับมา เบรกเบรกเบรกเพราะนั่น
เบรกอยู่เบรกอยู่
อ่าเอาเอาไว้แบบอ่ะเดี๋ยวหัก วน วนกลับ อ่ะ ไม่ต้องเบรกมากก็ได้ ปล่อยปล่อยเลย แค่แค่รู้สึกว่าพอแล้วว่าใกล้จะชนเรื่อยแบบนี้ค่อยค่อยเบรก อ่ะวนออกไป วนกลับไปทำเหมือนเดิม ตรงออกไปแล้วค่อยไปวนวงเวียนกลับวนวนกลับซ้ายอ่ะ มือจับพวงมาลัยดีๆ ลองเติมคันเร่งช่วยดิอ่ะ ค่อยๆเติม
ไม่เอา
ค่อยๆเติมไม่งั้นจะไม่รู้หรอก อย่ามอง ตาอย่าก้มลงไปมองตามองไปลงลงไปข้างหน้ามองกระจกซ้ายกระจกขวา
นี่ใครเหยียบแล้วใช่ไหม
ค่อยๆเหยียบที่รอบยังไม่ขึ้นเลย หักพวงมาลัยออกขวาก่อน อ่า ไปขวาก่อนนะค่อยๆเติมคันเร่งทีละน้อย ลองเติมดิ
ทำแล้ว
ยังไม่ขึ้นเลยรอบยังไม่ขึ้นเลย
เดี๋ยววนก่อนวนก่อน
อ่าวนก่อน วนเลย ค่อยๆเติมพงค่อยๆเติมค่อยๆเติมแบบนุ่มนวลตอนนี้ยังไม่นุ่มนวลไม่เป็นไร เอาค่อยๆค่อยๆก่อน อ่ะพอตรงแล้วคืนพวงมาลัย พอตรงแล้วคืนพวงมาลัยให้ตรง
ขึ้นมา
อย่าคืนอย่างนั้นคืนอย่างนั้นมันจะกระด้างค่อยๆคืนปล่อย เบาๆค่อยๆเติมค่อยๆเติมเบาๆ ทำให้มันแบบนุ่มนวล ไม่งั้นเวลาเราวิ่งจริงๆแล้วมันจะโคลงเคง อ่ะค่อยๆเติมคันเร่ง ค่อยๆเติมเรื่อยๆ ถ้ารู้สึกว่ามันเร็วเราก็ค่อยๆค่อยๆเบรกชะลอ ปล่อยปล่อยคันเร่งแล้วค่อยๆชะลอ อ่ะเติม
เติม
อ่ะค่อยๆเติม พอถึงทางโค้งที่ เราคิดว่ามันเร็วเกินไปเราก็ปล่อยเบรกแล้วก็ชะลอ ค่อยปล่อยคันเร่งแล้วค่อยๆชะลอ อ่ะเลี้ยวเลยฮะ ถ้ามันเร็วเกินไปเราก็แตะเบรก เลี้ยวอย่าเลี้ยวแบบยึกยักยึกยักมันเวลาลองถ้าเร็วๆมันรถมันจะโคลงเคลงเราค่อยๆเลี้ยวค่อยๆปล่อยค่อยๆคืน จริงๆแล้วมันจะคืนเอง แต่ว่า เราค่อยๆเติมไป ถ้าเรารู้สึกว่ามันช้าเราค่อยๆเติมค่อยๆแตะไป มันเร่งค่อยๆแตะ ดูดูทาง ดูทางข้างหน้ามองตรงไปข้างหน้า อ่ะเดี๋ยวซ้าย ซ้าย ว้าว พอคุ้นมั้งอ่ะ อ่ะ อะไรค่อยๆเลี้ยว ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเติมไป อ่ะน่ะทำเหมือนเดิมนะ ลูกศิษย์ลูกศิษย์ อ่าทีนี้บังคับให้อยู่ให้ตรงช่อง เดี๋ยววันนี้เอา เอาทฤษฎีก่อน
วันนี้ไม่ขายของนะคะ
ไม่ใช่ดิ
วันนี้ไม่ขายของนะคะ
อันนี้เอาทฤษฎีก่อนอ่าเติมคันเร่งเป็นละ ทีนี้เรียกออกซ้ายออกซ้าย ออกซ้ายแล้วไปวนขวาครับ คุ้นคุ้นพวงมาลัยอ่ะ
พวงมาลัยอะได้ แต่ว่าติดตรงนึงตรงที่ว่าอย่างที่บอกคือวนอะวนมันวนยาก
อืม
เพราะวนมันต้องหักหมดเลย
อ่ะทีนี้ เข้าไปจอด เข้าไป อ่ะเข้าไปเข้าไปตรงๆเลย เข้าไปตรงๆเข้าไปตรงๆเนี่ยให้อยู่ในช่องกันกรอบเนี่ย
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ ค่อยๆเบรกค่อยๆค่อยๆแตะ อ่ะ เหยียบเบรกให้รถหยุดอ่ะ จริงๆก็ค่อยเบรก
ถอยหลังเหรอ
มือ มือเกียร์ ดูตำแหน่งเกียร์ที่หน้าหน้าหน้าจอ
อืม
อ่ะ จะทำไง
ให้ถอยหลังใช่ไหม
จะให้รถจอด
จอดจอดล็อกล้อเหรอ
อ่า อ่า อ่านี่คือจอดนี่คือเกียร์จอด
แล้วก็ปล่อยตีน
อ่า รถจะไม่ไปไหนแล้วถ้าอยู่ในตำแหน่งเกียร์ พี อ่ะทีนี้จะถอย
ไอ้อ้วน
อ่า
เคยนะ
อ่าทีนี้จะถอย จะถอยทำไงทีนี้
เกียร์อะไร
อืม
เกียร์อะไร
อ่ะเกียร์ไอ เหยียบเบรก ยกคันโยกขึ้น อ่าตำแหน่งเกียร์ อาร์ หัก ค่อยๆปล่อยหักพวงมาลัย หักพวงมาลัยซ้ายสุด เราจะออกทางอย่างนี้หันจะหันท้ายเข้านี้แล้วดูกระจก ดูกระจกว่ามีชนอะไรไหมอะไรไหมอ่ะค่อยๆดูกระจกทั้งซ้ายทั้งขวา อ่ะ ดูทั้งซ้ายทั้งขวา ดูขวาด้วยว่าข้างขวามีอะไรไหม อ่า แล้วค่อยๆถอย อ่า อ่าดูกระจกทั้งสองข้าง
อืม
โอเคยังโอเคแล้วทำไง จังหวะต่อไป ตาอย่ามองเกียร์ดูที่หน้าปัดว่าเกียร์เป็นตำแหน่งเกียร์อะไร อ่ะเดี๋ยว หักพวงมาลัยคืน หักให้ไหว อืม อ่ะแล้วทำไง พอรถเคลื่อนตัวได้แล้วค่อยๆเติมคันเร่ง เดี๋ยวไม่มีโอกาสแล้วค่อยสอนเกียร์ธรรมดาวันนี้เอาเกียร์ออโต้ไปก่อน ไปครับตามทางไปเลย
กลับบ้านเลยเหรอ อุ้ยใช่เหรอ
ตามทางไปเรื่อยๆก่อน ค่อยๆอย่าเหยียบเยอะ อ่ะ ทีนี้เข้าไปจอดที่ช่องต้นไม้ตรงนี้
หืม
แล้วทำเหมือนเดิม
เอางั้นเลยเหรอ
อืม
อุ้ยได้เหรอ
ค่อยๆดิ เบาๆเห็นช่องนี้ไหมเนี่ยช่องระวังรถเนี่ยเข้าไป
โอ้โหอีกเหรอช่องนี้เหรอ
อืม
ตอนแรกเขานึกว่าจะช่องนู้น
อ่านี่แหละเข้าไป อ่ะเข้าไป ไม่ต้องเก่ง เรื่อยๆไม่ต้องเก่งเข้าไปเลย ไม่ชนอะไรหรอกเข้าไปเลย อ่ะเบรก เบรก อ่ะ โอเค จบไปแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ช่องเพลินๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ